หลังจากข้าตายไปทั้งครอบครัวก็ดีใจกันใหญ่ เพียงเพราะข้าได้เกิดใหม่เป็นอสรพิษไททันและยังได้ปลุกระบบกลืนกินวิวัฒนาการขึ้นมาด้วย ไม่เพียงแต่สามารถวิวัฒนาการเป็นเทียนชิงนิ้วหมาในโต้หลัวได้ และจักรพรรดิงูวิญญาณมรกตที่มีพิษร้ายแรง แม้กระทั่ง อสรพิษล่าแก่ศิลาเทวะ ก็ยังสามารถวิวัฒนาการได้ แต่ต้องอาศัยการกลืนกินอย่างต่อเนื่องจึงจะสำเร็จ ด้วยการสนับสนุนจากพ่อของข้าที่มีทรัพย์สิน 5,000 ล้าน ข้าเติบโตขึ้นเป็น 24 เมตรในทันที ไม่นึกเลยว่านอนอยู่ในถ้ำเฉยๆ จะถูกรบกวนถึง2 ครั้งในวันเดียว แม้ว่าตอนนี้จะเป็นแม่แมวสาวสวย5 ตัว และยังให้ความรู้สึกคุ้นเคยแก่ข้า แต่ข้าก็ยังคงโกรธมาก ในส่วนลึกของถ้ำข้าที่ซ่อนตัวอยู่ในความมืด จ้องมองสาวสวยทั้ง5 คนอย่างเงียบงัน หนึ่งในนั้นคือสาวน้อยโลลิคนสวยที่กำลังเท้าสะเอว ตวาดเสียงแหลมว่าเจ้าอสรพิษเหม็นรีบออกมาเดี๋ยวนี้ หลังจากข้าลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก็ค่อยๆเคลื่อนตัวออกจากความมืด ในเมื่อกลิ่นอายของเมิ่งเฟยอยู่แถวนี้ นั่นก็พิสูจน์ว่า สาวสวยทั้ง5 คนนี้น่าจะเป็นคนที่เมิ่งเฟยพามา คงไม่ได้มาหาเรื่อง เมื่อเห็นข้าอยู่ตรงหน้า สาวสวยทั้ง5 คนต่างก็กัดฟันกรอดด้วยความโกรธ แต่ก็ไม่ได้ลงมือ เพราะพวกนางตกใจเมื่อพบว่าข้าตัวใหญ่ขึ้นอีกแล้ว สติปัญญาของพี่ใหญ่ ตอนที่สู้กับพวกนางครั้งนั้น ยังใหญ่กว่านี้อีก หลังจากพิจารณาข้าอย่างละเอียดอยู่ครู่หนึ่ง พวกนางก็พบว่าอสรพิษยักษ์ย้ายมาหือมาตรงหน้านี้ คือตัวการที่กำจัดราชาเสือของพวกนาง ในทีมคราวก่อน มีสาวสวยหลายคนส่งเสียงฮึ่มฮ่ำอย่างไม่พอใจ เป็นเจ้าจริงๆ ด้วย เหตุใดคราวก่อนจึงต่อต้านทีมราชาเสือของพวกเรา พี่ใหญ่ที่เป็นดั่งราชินีผู้นำกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชา เมื่อได้ยินข้าก็ตะลึงไปครู่หนึ่ง จากนั้นก็เอ่ยปากด้วยความประหลาดใจเล็กน้อย พวกเจ้าคือกลุ่มแม่เสือสาวคราวก่อนนั่นเอง บัดนี้พลังของข้าเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล ข้ามั่นใจว่าจะสามารถกดขี่พวกนางได้อย่างง่ายดายอีกครั้ง แต่ดังคำกล่าวที่ว่าดูคนให้ออก เมื่อเผชิญหน้ากับสาวสวยทั้ง5 คนนี้ น้ำเสียงของข้าก็ดีขึ้นมากพวกเจ้ามาทำอะไรสำหรับการที่ข้าเรียกพวกนาง ว่าแม่เสือสาวพวกนางไม่พอใจอย่างมาก ต่างก็โกรธจนหน้าแดงก่ำ สาวน้อยโลลิที่กำลังจะเอ่ยปาก กลับถูกพี่ใหญ่ผู้นำโบกมือขัดจังหวะ พี่ใหญ่ผู้นำคนนี้ข่มความโกรธในใจไว้ กล่าวด้วยใบหน้าที่ผ่อนคลายลงและยิ้มแย้ม พวกเรามีเรื่องหนึ่งอยากจะมาปรึกษาเจ้า ข้าบอกให้นางรีบพูดด้วยท่าทีไม่สนใจ เมื่อเห็นท่าทีไม่สะทกสถานของข้า สาวสวยทั้ง5 คนในที่นั้นต่างก็โกรธจนตัวสั่น แต่พี่ใหญ่ผู้นำก็ยังคงอดทนต่อความโกรธในใจและพูดต่อไป ที่แท้พวกนางหลายคนเป็นคุณหนูจากตระกูลร่ำรวย ต้องการตั้งฐานที่มั่นของทีมไว้ที่นี่ และต้องไม่มุ่งเป้ามาที่พวกนาง ถึงขนาดว่าเมื่อพวกนางมีปัญหาข้ายังต้องช่วย แต่เมื่อเผชิญกับสิ่งล่อใจ200 ล้านข้าก็ยังคงตอบตกลงพวกนาง เพราะ200 ล้านสามารถแลกหมูได้หลายตัวทำให้ข้าเติบโตได้อย่างรวดเร็ว หลังจากทำข้อตกลงเงื่อนไขแล้ว พี่ใหญ่ซางเฟิงก็นำน้องๆออกจากถ้ำไป แต่เมื่อได้ยินคำพูดของซางเฟิงก่อนหน้านี้ข้าก็ยังมีข้อสงสัยอยู่บ้าง จึงรีบถามระบบในใจ เมื่อครู่นางพูดว่าภัยพิบัติกำลังจะมาถึงหมายความว่าอย่างไรคำตอบของระบบทำให้ข้าตกตะลึงที่แท้จะมีภัยพิบัติที่สามารถทำลายอารยธรรมโลกได้เพียงแต่ระยะเวลาที่ภัยพิบัติจะมาถึงยังอีกนานสำหรับข้าแต่ข้าต้องการปรึกษาเรื่องอนาคตต้องใช้แต้มวิวัฒนาการ1 ล้านแต้มข้าไม่มีเงื่อนไขที่จะปรึกษาปัญหาเหล่านี้แต่ถ้าไม่มีพลังที่เพียงพอสถานการณ์คงจะเลวร้ายมากดังนั้นต้องรีบเพิ่มพลังให้แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่จะทำได้เมื่อถึงเวลากลางคืนที่เงียบสงัดข้ามาถึงฟาร์มเลี้ยงสัตว์ขนาดเล็กไม่นึกเลยว่าแม่เสือสาวทั้ง5นางนั้นจะทำงานเร็วขนาดนี้ยังไม่ถึงวันเดียวด้วยซ้ำก็โอนเงินเข้าบัญชีพ่อของข้าแล้วพ่อยังเปิดกล่องเหล็กใบนั้นข้างในกลับเป็นตำราฝึกตนเพียงแต่ข้าไม่สามารถฝึกฝนได้เลยข้ากินหมู200ตัวในเล้าของตัวเองอีกครั้งจนหมดท้องแล้วกลับไปที่รังเตรียมตัวเข้าไปดูในอ่างเก็บน้ำเดิมทีบอกว่า20เมตรจะเข้าไปในอ่างเก็บน้ำตอนนี้ก็24เมตรแล้วและทักษะก็ได้รับการพัฒนาอย่างมากยังสามารถหายใจในน้ำได้ข้าไม่มีอะไรต้องกลัวจริงๆคืนวันที่2ข้าก็ออกเดินทางทันทีหลังจากเข้าไปในอ่างเก็บน้ำข้าบิดตัวอย่างสบายๆพบว่าความเร็วของตัวเองเร็วกว่าบนบกมากอย่างน้อยก็ประมาณ 1.5 เท่าของบนบกและเมื่อเข้าไปในอ่างเก็บน้ำของตัวเองข้าก็พบว่าปลาใต้อ่างเก็บน้ำมีมากมายเหลือเฟือปลาน้ำจืดหลากหลายชนิดยังไม่ทันถึงส่วนที่ลึกที่สุดของผิวน้ำก็เห็นต้าหมิงยาว5 เมตรแล้วที่ทำให้ข้าประหลาดใจยิ่งกว่าคือ กลับเห็นปลายักษ์จับงูยาว 5-6 เมตรและจำนวนก็ไม่น้อยเลยไม่นานข้าก็เห็นปลายักษ์จับงูยาว8 เมตรและปลาทมิฬยักษ์สีดำยาว10 เมตรขนาดมหึมานี้แม้แต่ข้าเห็นก็ยังรู้สึกขนหัวลุกในวินาทีนี้ข้าจึงได้ค้นพบอย่างแท้จริงว่าที่แท้อ่างเก็บน้ำของตัวเองน่ากลัวถึงเพียงนี้เจ้าพวกตัวใหญ่เหล่านี้แค่มาตัวเดียวก็สามารถลากข้าในชาติก่อนลงไปจมน้ำตายในอ่างเก็บน้ำได้เมื่อข้าเตรียมจะลงไปลึกกว่านี้สัตว์ประหลาดขนาดมหึมาในน้ำที่อยู่ไกลออกไปปรากฏขึ้นต่อหน้าข้าทำให้ข้าตกตะลึงอย่างสิ้นเชิงนี่คืออสรพิษยักษ์ย้ายสีขาวปลอดทั้งตัวขนาดตัวใหญ่กว่าข้ามากมีความยาวถึง30 เมตรให้ความรู้สึกคุกคามแก่ข้าอย่างรุนแรงรุนแรงกว่าผู้ฝึกตนเท่าลี่เทียนสิงเสียอีกชั่วขณะหนึ่งข้ารู้สึกเพียงว่าสมองขาวโพลนไปหมดถึงกับไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดีทันใดนั้นอสรพิษยักษ์มหึมาตัวนี้ก็ว่ายเข้ามาหาข้าอย่างดุร้ายดวงตางูคู่หนึ่งที่เหมือนหลอดไฟเต็มไปด้วยความเย็นเยียบบิดลำตัวมหึมาของมันอย่างเร่าร้อนท่าทางเหมือนผู้มาเยือนที่ไม่เป็นมิตรแต่ข้าก็ไม่ใช่พวกที่ยอมให้รังแกง่ายๆเช่นกันชั่วขณะหนึ่งทั้งสองต่างก็ว่ายเข้าหากันแต่เมื่อข้าใกล้จะถึงจู่ๆก็รู้สึกว่าแรงดันน้ำมหาศาลขึ้นอย่างมากทำให้ข้าค่อนข้างไม่มั่นคงรีบใช้ทักษะป้องกันกายาเหล็กไหล ทันทีไม่ทันให้ข้าได้คิดมากอสรพิษยักษ์มหึมาตัวนี้ก็เข้าใกล้ข้าอย่างคล่องแคล่วว่องไวมันอ้าปากกว้างดุจอ่างเลือดกัดเข้าที่ลำตัวของข้าต้องการจะกัดข้าให้ขาดเป็นสองท่อนในคำเดียวแม้ว่าร่างกายของข้าเกือบจะกลายเป็นเหล็กทั้งร่างแต่ก็ยังถูกกัดทะลุเป็นรูเลือดจากเขี้ยวสองรูข้าโกรธขึ้นมาทันทีพยายามหันลิ้นไปกัดอสรพิษยักษ์ย้ายสีขาวตัวนี้แต่ว่าอสรพิษยักษ์ย้ายตัวนี้ก็ไม่รู้ว่าใช้กลอุบายอะไรถึงกับทำให้แรงโน้มถ่วงในน้ำน่ากลัวถึงเพียงนี้ได้ทำให้การเคลื่อนไหวของร่างกายข้าเชื่องช้าเหมือนเต่าที่อุ้ยอ้ายในทางกลับกันรูปร่างของอสรพิษยักษ์ย้ายสีขาวนี้กลับคล่องแคล่วว่องไวอย่างยิ่งหลบการโจมตีโต้กลับของข้าได้อย่างง่ายดายทำให้ข้าอัดอั้นตันใจอย่างมากแต่จากสถานการณ์ตรงหน้าเจ้าหมอนี่ไม่ใช่แค่อสรพิษยักษ์ย้ายธรรมดาแน่นอนมีความเป็นไปได้สูงว่าจะเป็นอสรพิษยักษ์ย้ายที่รู้แจ้งแล้วอสรพิษยักษ์ย้ายสีขาวตัวนี้กำลังพิจารณาในใจก็ประหลาดใจไม่น้อยเดิมทีมันคิดว่าเจ้าหมอนี่เป็นเพียงงูธรรมดาธรรมดาหรือเป็นงูที่กลายพันธุ์จึงสามารถตัวใหญ่ขนาดนี้ได้ไม่นึกเลยว่ากัดไปคำเดียวกลับได้แค่รูเล็กๆสองรูและยังรักษาตัวเองได้อย่างรวดเร็วเมื่อคิดถึงตรงนี้อสรพิษยักษ์ย้ายสีขาวตัวนี้ก็ส่งคลื่นจิตเตือนมาที่ข้าทันทีออกไปจากที่นี่นี่คืออาณาเขตของข้าเมื่อได้ยินคลื่นจิตที่มันส่งมาข้ารู้ได้ทันทีว่าเจ้าหมอนี่เป็นปีศาจที่รู้แจ้งแน่นอนเพียงแต่วิธีการสื่อสารนี้มันช่างน่าอัศจรรย์เหลือเกินเมื่อคิดถึงตรงนี้ข้ารีบถามระบบในใจระบบทำไมข้าถึงไม่มีวิธีการแบบนี้เสียงของระบบดังขึ้นโฮสสามารถรวบรวมพลังจิตของตนเองส่งต่อคำพูดที่ต้องการแสดงออกไปยังอีกฝ่ายก็สามารถสื่อสารด้วยคลื่นจิตได้เช่นกันหลังจากเข้าใจในทันทีข้าก็รีบรวบรวมพลังจิตในใจตอบกลับไปว่าที่นี่เป็นของเจ้าอาณาเขตแล้วที่อื่นก็มีเจ้าของด้วยหรือเมื่อได้ยินคำพูดของข้าอสรพิษยักษ์ย้ายสีขาวตัวนี้ตอบกลับอย่างเย็นชารีบไสหัวไปอาณาเขตทางใต้ของผืนน้ำนี้เป็นของข้าถ้ายังไม่ออกไปอย่าหาว่าข้าไม่เกรงใจเมื่อได้ยินคำเตือนซ้ำๆของอสรพิษยักษ์ย้ายสีขาวตัวนี้ข้าก็รู้สึกจนใจอยู่บ้างถ้าเจ้าไม่บอกข้าข้าก็จะไม่ไปไม่นึกเลยว่าจะยั่วโมโหอสรพิษยักษ์ย้ายสีขาวในทันทีมันพุ่งเข้าใส่ข้าอย่างดุร้ายในพริบตาไม่เพียงแค่นั้นข้ารู้สึกได้อีกครั้งในทันทีว่าแรงโน้มถ่วงในน้ำที่มุ่งเป้ามาที่ข้าปรากฏขึ้นอีกแล้วทำให้ร่างกายที่กำลังว่ายน้ำของข้าแข็งทื่อและเชื่องช้าลงช้าจนเหมือนเป็นเป้านิ่งไม่มีแรงพอที่จะตอบโต้เลยข้าทำอะไรมันไม่ได้จริงๆโชคดีที่อสรพิษยักษ์ย้ายตัวนี้ไม่มีพลังพอที่จะคุกคามข้าได้ไม่ว่าอสรพิษยักษ์ย้ายสีขาวตัวนี้จะโจมตีอย่างไร ก็ไม่สามารถสร้างความเสียหายถึงชีวิตแก่ข้าได้ นานวันเข้า อสรพิษยักษ์ย้ายสีขาวตัวนี้ ก็เลิกโจมตีข้าต่อไป แต่หยุดลงแล้วถามมันว่าเจ้าต้องการรู้อะไร ข้าถามด้วยความโกรธที่อัดอั้น ในอ่างเก็บน้ำนี้นอกจากเจ้าแล้ว ยังมีใครที่มีพลังพอๆกับเจ้าอีกไหม อสรพิษยักษ์ย้ายสีขาวตอบว่าทิศเหนือเป็นอาณาเขตของสุยหราน ทิศตะวันตกเป็นอาณาเขตของจวีเหนียนสองตัว ทิศตะวันออกยังเป็นอาณาเขตของอสรพิษดำตัวหนึ่ง ทิศใต้เป็นอาณาเขตของข้า หลังจากฟังคำพูดของอสรพิษยักษ์ย้ายสีขาวตัวนี้จบ ข้าก็ตะลึงไป ในใจรู้สึกเหลือเชื่ออย่างมาก ดูเหมือนว่าสถานการณ์ในอ่างเก็บน้ำของตัวเองจะค่อนข้างซับซ้อนนะ แค่พวกตัวใหญ่ที่รู้แจ้งก็มีถึง5ตัวแล้ว ทำไมอ่างเก็บน้ำของตัวเอง ถึงได้รวมสิ่งมีชีวิตที่รู้แจ้งไว้มากมายขนาดนี้ หรือว่าอะไรกันแน่ ที่สร้างสิ่งมีชีวิตที่รู้แจ้งมากมายขนาดนี้ ดูท่าแล้วข้าต้องยึดครองอ่างเก็บน้ำรอบภูเขานี้ให้ได้ อย่างน้อยตอนนี้ก็ต้องยึดครองสักฝั่งหนึ่งก่อน ไม่ทันให้ข้าได้คิดมาก อสรพิษยักษ์ย้ายสีขาวตัวนี้ก็ส่งเสียงออกมาอีกครั้ง สิ่งที่ควรบอกเจ้าข้าก็บอกไปแล้ว ตอนนี้สามารถออกไปได้แล้วใช่ไหม ถ้าไม่ใช่เพราะกำจัดข้าไม่ได้ อสรพิษยักษ์ย้ายสีขาวตัวนี้ คงไม่มีทางพูดกับข้าด้วยอารมณ์ดีแบบนี้แน่นอน หลังจากได้ข่าวที่ต้องการแล้ว ภายใต้สายตาที่ปรารถนาของอสรพิษยักษ์ย้ายสีขาวตัวนี้ข้าบิดตัวจากไปเมื่อเห็นภาพนี้ อสรพิษยักษ์ย้ายสีขาวตัวนี้จึงถอนหายใจอย่างโล่งอก เจ้าตัวปัญหาที่ทำให้มันปวดหัวอย่างมาก ในที่สุดก็ไปเสียที ส่วนข้าจะไปหาเรื่องใคร มันไม่สนใจเลยแม้แต่น้อย ข้าก็มีแผนของตัวเองอย่างรวดเร็ว ใครพลังอ่อนแอที่สุดข้าก็จะไปแย่งชิงของคนนั้น ถ้ามองจากสถานการณ์แล้ว น่าจะเป็นจวีเหนียนสองตัวนี้ที่รังแกง่ายกว่า แต่ข้ากลับไม่คิดเช่นนั้น ถ้าจวีเหนียนสองตัวนี้เป็นปลาพื้นเมืองในอ่างเก็บน้ำที่รู้แจ้งจริงๆ ถ้าเช่นนั้นขนาดตัวของพวกมันจะต้องน่ากลัวมากอย่างแน่นอน ข้าอยากจะดูซิว่าอสรพิษดำทางทิศตะวันออกนั่นมีปัญญาอะไร จากนั้นข้าก็เห็นในถ้ำใต้น้ำแห่งหนึ่ง สัตว์ประหลาดสีดำขนาดมหึมาโผล่ออกมาจากข้างใน ปรากฏอยู่ในสายตาของข้า นี่คืออสรพิษที่ดำสนิททั้งตัวดุจหมึก แต่โดยรวมแล้วขนาดตัวยังเล็กกว่าข้า ความยาวประมาณ 22 เมตรเท่านั้น ความหนาก็สู้ข้าไม่ได้ จะไม่ได้เลยว่าเป็นพันธุ์อะไร แต่อสรพิษยักษ์ย้ายตัวนี้ไม่ได้ลงมืออย่างผลีผลาม แต่หยุดลงห่างจากข้า 20 เมตร ออกไปจากที่นี่ นี่คืออาณาเขตของข้า ข้าได้ยินแล้วก็ยั่วยุด้วยน้ำเสียงเย็นชาไม่อยากตายก็ไสหัวไป ต่อจากนี้ไปที่นี่คืออาณาเขตของข้า ในขณะเดียวกัน ข้าก็ใช้ทักษะอีกครั้ง กายาเหล็กไหล ลากร่างที่หนาทึบดำสนิทดุจหมึกพุ่งเข้าใส่อสรพิษดำตัวนี้ทั้งสองก็กัดกันในทันทีและยังพันกันเป็นเกลียวพร้อมกันนั้นต่างฝ่ายต่างก็ออกแรงวินาทีต่อมาข้าก็อ้าปากกว้างดุจอ่างเลือดกัดเข้าที่ร่างของอสรพิษดำตัวนี้อย่างแรงแต่กลับรู้สึกเหมือนกัดก้อนหินข้ากลับกัดไม่เข้าอสรพิษดำตัวนี้กลับสามารถทำให้ร่างกายของตัวเองกลายเป็นหินได้ในขณะเดียวกันข้าก็รู้สึกเจ็บแปลบที่ร่างกายข้าโจมตีอสรพิษดำตัวนี้อีกครั้งปากกว้างดุจอ่างเลือดกัดฉีกร่างของมันไม่หยุดถ้าข้าไม่ได้วิวัฒนาการเสริมพลังป้องกันคาดว่าคงสู้ความแข็งแกร่งของอสรพิษดำตัวนี้ไม่ได้จริงๆแต่กลยุทธ์ของข้าก็มีไม่น้อยไม่ใช่แค่พลังป้องกันเท่านั้นแน่นอนว่าไม่ใช่แค่ข้าที่ตกใจอสรพิษดำตัวนี้ยิ่งดุร้ายมากขึ้นเพราะมันมั่นใจในพลังป้องกันของตัวเองมากแต่เรื่องที่ทำให้ข้าตกใจก็เกิดขึ้นต่อมาบาดแผลของเจ้าหมอนี่กลับกำลังสมานตัวข้าล้มเลิกการใช้เขี้ยวพิษความตั้งใจที่จะจบการต่อสู้อย่างรวดเร็วเพราะข้ามีความคิดที่จะสยบอสรพิษดำตัวนี้เพราะความเหนือกว่าของข้าในทุกด้านยิ่งต่อสู้นานเท่าไหร่อสรพิษดำตัวนี้ก็ยิ่งย่ำแย่ลงเท่านั้นเริ่มมีท่าทีถอยหนีแล้วเพิ่งต่อสู้ไปได้เพียงครึ่งชั่วโมงอสรพิษดำตัวนี้ก็ดิ้นรนสุดชีวิตแยกตัวออกจากข้ามันมองข้าด้วยความหวาดกลัวเล็กน้อยเมื่อเห็นข้ากำลังจะพุ่งเข้าใส่มันอีกก็รีบร้องตะโกนว่าอาณาเขตของข้ายกให้เจ้าพูดจบก็เคลื่อนตัวเตรียมจากไปข้ารีบไล่ตามไปแล้วพูดว่าสวามิภักดิ์ต่อข้าเถอะแค่เราร่วมมือกันในอ่างเก็บน้ำนี้ไม่มีใครเป็นคู่ต่อสู้ของเราได้ถ้าเป็นที่อื่นอสรพิษดำตัวนี้ได้ยินคำพูดของข้าคงจะแค่นหัวเราะอย่างพูดไม่ออกแต่หลังจากเห็นพลังของข้าแล้วอสรพิษดำตัวนี้กลับลังเลใจอยู่บ้างเพราะข้ามีพลังพอที่จะกำจัดมันได้จริงๆมิฉะนั้นแล้วมันคงไม่ยอมทิ้งอาณาเขตไปง่ายๆแบบนี้ท้ายที่สุดแล้วเรื่องการร่วมกันยึดครองก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีเช่นจวีเหนียนสองตัวทางทิศตะวันตกที่มีพลังน่าสะพรึงกลัวพลังของทั้งสองแข็งแกร่งมากไม่ด้อยกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลยยังคงร่วมมือกันอย่างแข็งแกร่งในอาณาเขตอ่างเก็บน้ำนี้ไม่มีใครสามารถสั่นคลอนได้เมื่อเห็นอสรพิษดำตัวนี้ตกอยู่ในภวังค์ความคิดข้าก็ไม่ได้รีบร้อนลงมือแน่นอนว่าถ้าเจ้าหมอนี่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงข้าก็จะไม่เกรงใจโชคดีที่ในตอนนั้นอสรพิษดำตัวนี้ตอบกลับว่าถ้าข้าสวามิภักดิ์ต่อเจ้าต้องทำอะไรบ้างแก่นปฐพีข้าจะมีส่วนแบ่งหรือไม่เมื่อได้ยินคำพูดนี้ข้าก็ตะลึงไปครู่หนึ่งจากนั้นก็รีบถามว่าอะไรคือแก่นปฐพีเมื่อเผชิญหน้ากับคำถามของข้าอสรพิษดำตัวนี้ก็บอกความจริงที่แท้สิ่งที่เรียกว่าแก่นปฐพีนี้คือของวิเศษจากสวรรค์และปฐพีที่อ่างเก็บน้ำรอบภูเขาแห่งนี้ผลิตขึ้นเอง ทุกๆ30 ปีแก่นอกปฐพีจะปรากฏขึ้นหนึ่งครั้ง หลังจากกินแล้วจะสามารถวิวัฒนาการได้อย่างก้าวกระโดด และระยะเวลาที่แก่นปฐพีจะปรากฏ ก็อีกไม่ถึงครึ่งปีแล้ว หลังจากฟังคำอธิบายของอสรพิษดำจบ ข้าจึงเข้าใจในทันที อ่างเก็บน้ำรอบภูเขามีสิ่งใหญ่โตมากมาย ที่แท้ทั้งหมดนี้เป็นเพราะแก่นปฐพีนั่นเอง เพื่อที่จะดึงดูดอสรพิษดำตัวนี้ ข้าย่อมใจกว้างอย่างมากแค่เจ้าสวามิภักดิ์ต่อข้า แก่นปฐพีย่อมมีส่วนของเจ้าด้วยแน่นอน เมื่อได้ยินคำพูดของข้า อสรพิษดำตัวนี้จึงยอมตกลง จากนั้นข้าก็ถามถึงสถานการณ์ของปลาดุกสองตัวนั้น จึงได้รู้ว่าปลาดุกสองตัวนั้นมีชีวิตอยู่มานานกว่า 800 ปีแล้ว มีความยาวลำตัวกว่า 30 เมตร และมีพลังอิทธิฤทธิ์ที่แข็งแกร่งมาก ตอนที่มันพูดถึงก็ยังตัวสั่นอยู่บ้าง เห็นได้ชัดว่าจวีเหนียนสองตัวนี้แข็งแกร่งเกินไป แม้จะเตรียมใจไว้แล้ว หลังจากทราบข้อมูลคร่าวๆของจวีเหนียนสองตัวนี้ ก็อดไม่ได้ที่จะสูดลมหายใจเข้าลึกๆ พูดอีกอย่างก็คือ ขนาดตัวของเจ้าสองตัวนี้ สามารถเทียบได้กับวาฬสีน้ำเงินที่ตัวใหญ่ที่สุดได้เลย แต่ข้าก็ยังต้องลองปะทะกับพวกมันดู